พระราชธิดา จอมราชาวชิราลงกรณ์น้อมจิตห่วงหาอาทรพสกนิกรรวมพลังใจ สวดมนต์ขอพร กราบวิงวอนน้อมนำทั่วไทย นำคุณพระรัตนตรัย คุ้มครองภัยให้องค์ธิดา
ขอเชิญร่วมงานมหากุศล อุปสมบทหมู่จำนวน 46 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ วัดก้างปลา ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 13 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 ระยะเวลา 15 วัน ผู้สมัครร่วมอุปสมบทไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยมีสถานที่บำเพ็ญกิจวัดปฏิบัติธรรม ณ วัดก้างปลา และวัดป่าถ้ำตลอด สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายอัฐบริขาร ภัตตาหาร เครื่องดื่ม น้ำปานะ ร่วมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมตลอดงาน ติดต่ออาจารย์เสรี เจ้าอาวาสวัดก้างปลา และกลุ่มพลังบุญ โดยอภิเชษฐ์คงหอม โทร 084 190 7928 และ 061 221 1920
วอนองค์เทวาอีกฤทธาบาดาลบันดล องค์พามวลมหาชน บังเกิดผลหายจากประชวร
ร่วมงานมหากุศล อุปสมบทหมู่จำนวน 46 รูป 13-28 กุมภาพันธ์ 2566 ณ วัดก้างปลา บวชฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใช้เวลาว่างย่างปิดกรีด เก็บมีดบำเพ็ญบุญ ทดแทนคุณสถาบัน
มหามงคล บันดลจิตศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล เชิญมาร่วมตัดชนวน ขบวนไทยให้พระองค์พา
อย่าลืม สั่งสมบุญ สร้างความดี ร่วมงานอุปสมบทหมู่จำนวน 46 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา 13-28 กุมภาพันธ์ 2566 ณ วัดก้างปลา ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ